เฮียกาซาอังกาทัสเซลิจีน
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพันเพิ่มทำความรู้จักกับซัลลาซาร์ สลิธีรินและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ซัลลาซาร์ สลิธีรินนะครับถูกอธิบายรูปลักษณ์เอาไว้ในห้องแห่งความลับว่าเขาเป็นชายที่ดูแก่และขี้ขลาดที่มีเคราบางๆยาวจรดเสื้อคลุมของเขามาโวโลกอนเคยบอกไว้ว่าลักษณะของซัลลาซาร์นั้นคล้ายๆกับลิงเลยครับแต่ถึงยังไงครับซัลลาซาร์ก็เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในด้านไหวพริบและเขาก็เป็นคนที่คอยมุ่งมั่นและห่วงคุณภาพของนักเรียนบ้านสลิธีรินอยู่เสมอจนมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่หมวกคัดสรรเรียกเขาว่าสลิธีรินผู้กระหายอำนาจและดูเหมือนว่ามันจะจริงซะด้วยซัลลาซาร์เป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วก็ต้องได้ไม่วันนี้ก็ต้องสักวันหนึ่งแหละเขายอมทำทุกๆอย่างครับเพื่อให้เขาได้สิ่งที่ต้องการยกตัวอย่างเลยนะครับที่เราเห็นได้ชัดๆเลยก็คือห้องแห่งความลับครับที่เขาแม้ว่าจะโดนเพื่อนของเขาต่อว่าและการกระทำนั้นมันไม่ถูกต้องแต่เขาก็สนใจซะที่ไหนครับก็แค่อยากได้อะโรงเรียนมันควรค่าแก่ผู้วิเศษไม่ใช่พวกสายเลือดที่เกิดจากมักเกิลพวกเลือดสีโคลนสกปรกและความโหดเหี้ยมที่ไร้ซึ่งความสำนึกผิดนี่แหละครับเป็นบ่อเกิดความเข้าใจผิดครับที่ทำให้พวกเลือดบริสุทธิ์เข้าใจว่าตนเองวิเศษนะวิเศษหนามากกว่าใครๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงไม่แปลกใจเลยครับที่คนในสายเลือดของเขาอย่างโวลเดมอร์จะเข้าใจผิดแบบซัลลาซาร์มาเต็มๆแต่ถึงยังไงครับเขาก็ได้รับยกย่องให้เป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคเขาขึ้นชื่อในด้านคาถาพินิจใจและพาเซลเมาส์และถ้าหากว่าเราย้อนไปต้นกำเนิดของเขาแล้วก็ซัลลาซาร์เป็นพ่อมดที่เกิดในยุคกลางครับเขามาจากดินแดนที่เต็มไปด้วยหนองน้ำแน่นอนครับว่าเขามาจากยุคที่ผู้คนต่างหวาดกลัวในพลังอำนาจและคาถาของพวกผู้วิเศษนั่นจึงไม่แปลกเลยครับที่มันอาจจะทำให้ซัลลาซาร์คลั่งในอำนาจความยิ่งใหญ่และมองพวกมักเกิลเป็นพวกที่ด้อยค่ากว่าตนในช่วงวัยหนุ่มนั้นนะครับเขามีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับที่มีชื่อว่ากอดดิกแม้จะต้องมาแตกหักในภายหลังก็ตามซัลลาซาร์เป็นคนที่สร้างไม้กายสิทธิ์ด้วยตนเองครับเขาสร้างมันมาจากไม้สเนกวูดส่วนแกนกลางเขาบาซิลิสครับในช่วงปี เก้าร้อยเก้าสิบสาม ซัลลาซาร์เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งฮอกวอตส์อย่างที่เรารู้กันครับเขาคัดสรรคุณภาพนักเรียนของเขาตามความไหวพริบความทะเยอทะยานและที่สำคัญต้องเลือดบริสุทธิ์ซึ่งบางครั้งนะครับรวมไปถึงความมั่งคั่งด้วยนะครับและในบ้านสลิธีรินของเขาเขาต้องการให้บ้านเป็นสีเขียวและมีสัญลักษณ์เป็นงูและอย่างที่เรารู้กันครับว่า หลังจากก่อตั้งฮอกวอตส์ได้ไม่นานในที่สุดก็เกิดความแตกแยกขึ้นครับระหว่าง Slytherin และผู้ก่อตั้งคนอื่นๆเขาไม่พึงพอใจครับที่ให้พวกที่เกิดมาจากมักเกิลได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้แน่นอนครับว่าเขาพยายามเกลี้ยกล่อมผู้ก่อตั้งคนอื่นๆแล้วว่าโรงเรียนนี้ควรจะมีผู้วิเศษที่เกิดมาจากสายเลือดบริสุทธิ์เท่านั้นอย่างไรก็ตามครับไม่มีใครเห็นด้วยกับ Salazar โดยเฉพาะเพื่อนรักของเขาก็อดดิกจึงทำให้เกิดเรื่องราวร้ายแรงขึ้นภายในนั่นก็คือสงครามระหว่างภายในบ้านแต่สุดท้ายครับมันก็จบลงตรงที่ Salazar ต้องออกจากฮอกวอตส์ไปในที่สุดแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ Salazar ยังทิ้งภารกิจของเขาไว้ในห้องแห่งความลับมันซ่อนบาซิลิสก์เอาไว้เพื่อให้สักวันหนึ่งนะครับทายาทของเขาจะกลับมาที่ฮอกวอตส์และปลดปล่อยสัตว์ร้ายของ Salazar สลิธีรินและทำลายพวกเลือดสีโคลนอันน่าขยะแขยงและหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตในวัยชราครับตามตำนานของศาสตราจารย์คัตเบิร์ตบินส์นะครับเขาเล่าไว้ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยในตอนแรกนะครับ Salazar สร้างห้องแห่งความลับนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยเขาต้องการที่จะใช้มันในการสอนวิชานั่นแหละแต่ถึงยังไงเลยนะครับผู้ก่อตั้งคนอื่นๆก็คงไม่เห็นด้วยอยู่ดีเพราะว่าวิชาที่เขาจะสอนนะครับคือวิชาศาสตร์มืดครับแต่ยังไงซะแม้ว่าบินส์นะครับจะไม่ได้บอกลักษณะภายในเพราะว่าตัวของเขานะครับไม่เคยลงไปเลยแต่เราได้เห็นแล้วครับว่าภายในห้องแห่งความลับนั้นมันถูกทิ้งไว้กับรูปปั้นขนาดใหญ่รูปตัวของ Salazar และรูปปั้นงูที่แสดงถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาและหลังจากที่เขาโดนบีบบังคับให้ออกมาจากฮอกวอตส์เขาก็ตัดสินใจซ่อนบาซิลิสเอาไว้ในนั้นเพื่อรอคอยวันที่ทายาทของเขาจะกลับมาล้างโรงเรียนฮอกวอตส์แทนรู้ไหมครับว่า Salazar สลิธีรินนะครับเขาสามารถเพาะพันธุ์บาซิลิสได้ด้วยนะครับและบาซิลิสที่เขาเพาะพันธุ์ด้วยตนเองนั้นมันมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีเลยนะครับซึ่งเกณฑ์ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ได้แค่เก้าร้อยปีเท่านั้น เคยมีทฤษฎีผิดๆเอาไว้ด้วยนะครับว่าบั้นปลายของชีวิต Salazar เนี่ยเขากลับมาคืนดีกับผู้ก่อตั้งคนอื่นๆนั่นแหละครับแล้วก็กลับมาเสียชีวิตภายในฮอกวอตส์นี่แหละแต่ถึงยังไงเราก็ได้รู้แล้วครับว่าทฤษฎีที่คาดเดาเนี่ยมันผิดเพราะว่าห้องแห่งความลับยังอยู่ครับและบาซิลิสก็ถูกปล่อยออกมาโดยทอมและมันก็ไปล่อเมอร์เทอร์ตายเป็นคนแรกคาห้องน้ำเลยครับสมบัติเพียงชิ้นเดียวที่เราเห็นในชาของ Salazar ก็คือล็อกเก็ตของเขาครับที่มีลักษณะเป็นรูปตัว เอส มันถูกส่งผ่านรุ่นต่อรุ่นครับและมันก็ผ่านมือมาวัลโลจนเขาขายมันในที่สุดครับและสุดท้ายเลยนะครับมันก็ถูกขายกับเฮซิบาผู้ชื่นชอบของเก่านั่นแหละครับท้ายที่สุดเลยนะครับล็อกเก็ตของ Salazar ก็ตกมาอยู่ในมือของทอมริดเดิลครับและเขาก็ทำให้มันกลายเป็นฮอร์ครักซ์ชิ้นหนึ่งของเขาในที่สุดและอย่างที่เรารู้กันครับว่าสุดท้ายเลยนะครับล็อกเก็ตของ Salazar สมบัติเพียงชิ้นสุดท้ายของเขาอย่างที่เราได้เห็นที่มันเดินทางผ่านเวลามาอย่างยาวนานมันก็ถูกทำลายด้วยน้ำมือของรอนวิสลีย์เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของ Salazar สลิธีรินถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็แชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ